ส่องคอนักร้องดังแจ็คสันหวัง บูชาน้ำเต้ามหาลาภดูดทรัพย์ ส่องวัตถุมงคลคู่กายนักร้องระดับสากลแจ็คสันหวังห้อยน้ำเต้ามหาลาภดูดทรัพย์ รุ่นฮวดไช้ของอาจารย์พลพยัคฆราช อุทยานพระฤาษีอู่ทอง เป็นที่ยอมรับกันในแวดวงพระเครื่องวัตถุมงคลว่ากำลังซื้อของต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีน ที่ไม่ว่าจะเป็นจากแผ่นดินใหญ่หรือในประเทศอื่นๆรอบบ้านเหล่านั้น ต่างมีความเชื่อศรัทธาในวัตถุมงคล เครื่องรางกันอยู่ไม่น้อย รวมทั้งการเช่าวัตถุมงคล ชิ้นสำคัญๆออกไปจากแวดวงอยู่พอสมควร เมื่อเร็วๆนี้มีภาพของนักร้องขวัญใจ สาวๆอย่างแจ็คสันหวังแรปเปอร์นักร้องนักแต่งเพลง นักออกแบบท่าเต้นด้านแฟชั่น และผู้กำกับมิวสิกวิดีโอชาวฮ่องกงที่ถ่ายรูปคู่กับจาพนมยีรัมย์นักแสดงชื่อดังของไทย ในวาระที่จาพนมมอบสร้อยวัตถุมงคลเหรียญพระพรหมที่เขาจัดสร้างขึ้นให้กับนักร้องหนุ่มแต่จุดที่โฟกัส นอกจากสร้อยเหรียญพระพรหมนั้นแจ็คสันหวังยังมีห้อยวัตถุมงคลอีกชิ้นอยู่แล้วเมื่อค้นภาพเพิ่มเติมก็ได้ภาพว่า ภาพตรงหน้าที่เห็นวัตถุมงคลที่ชัดก็คือ เครื่องรางน้ำเต้า สำหรับน้ำเต้านั้นในความเชื่อของจีนที่เกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยน้ำเต้าดูคล้ายกับเลข8ซึ่งเป็นเลขมงคลของชาวจีน หมายถึงเงินทองไหลมาเทมาไม่มีวันจบ หมุนวนไปเรื่อยๆคล้ายกับเลข8ตัวน้ำเต้านั้นแนะนำควรจะสร้างจากไม้ธรรมชาติอาทิไม้ขนุน เพราะไม้นั้นเป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม อีกทั้งยังหนุนเรื่องดวง หนุนเรื่องการค้าสำหรับบ้านของใครที่มีหิ้งเทพ สามารถนำน้ำเต้าไปตั้งบนหิ้งได้โดยลักษณะการวางต้องวางทั้ง ซ้ายและขวา น้ำเต้าจะเสริมในด้านสร้างสุขภาพให้แข็งแรงอายุยืนยาว ดูดซับเงินทองให้ไหลมาเทมา เสริมเรื่องการค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสำหรับคนที่นำน้ำเต้าพกติดตัวไป ในกระเป๋าตังค์จะช่วยเสริมเรื่องเมตตามหานิยม พร้อมทั้งดูดซับให้เงินทองไหลมาเทมาอีกด้วย สำหรับเครื่องรางน้ำเต้าบนคอแจ็คสันหวังนั้นเป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อว่าน้ำเต้ามหาลาภดูดทรัพย์รุ่นฮวดไช้จัดสร้างโดยอาจารย์พลพยัคฆ์ราชมุนี หรือท่านอาจารย์พลทองเนียมแห่งอุทยานพระฤาษีนารอดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อู่ทอง สุพรรณบุรี อาจารย์คารวาสสายฤาษีที่ดารานักแสดงจำนวนไม่น้อยเป็นศิษย์สำนักนี้ จากข้อมูลเกี่ยวกับน้ำเต้ามหาลาภดูดทรัพย์รุ่นฮวดไช้ท่านอาจารย์พลได้ระบุข้อมูลผ่านโลกออนไลน์ในครั้งที่จัดสร้างไว้ว่าน้ำเต้ามหาลาภดูดทรัพย์รุ่นฮวดไช้ออกเสียง ฝาใช่แปลว่ามั่งคั่งร่ำรวยโชคดีร่ำรวยคนจีนถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรงอายุยืนยาวเป็นความหมายแห่งการกระตุ้นให้เปิดรับโชคลาภดูดทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา คนสมัยก่อนนิยมห้อยน้ำเต้าไว้ในบ้านหรือร้านค้าเพื่อดึงดูดทรัพย์สินเงินทองถ้าดูเผินๆน้ำเต้าจะมีลักษณะคล้ายเลข8อันเป็นเลขมงคลหมายถึงเงินทองไหลมาเทมาไม่รู้จบอีกทั้งเลข8ยังเป็นเลขแห่งเทพเจ้าโป๊ยเซียนหรือเทพทั้ง8ที่สำคัญเป็นเลขสัญลักษณ์ขององค์ท้าวธนบดีเศรษฐี ส่งผลเทพเจ้าแห่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทองอีกด้วย ชาวจีนเชื่อว่าปากของน้ำเต้าจะดูด ซึมซับพลังงานด้านลบมาเก็บไว้และปล่อยพลังงานด้านดีออกมา ส่วนด้านล่างสุดของลูกน้ำเต้า หากใครเจ็บป่วยก็ให้แขวนน้ำเต้าไว้ที่ตัวหรือใกล้ตัว ภายในบ้านเช่นหัวนอน เหมือนมีน้ำเต้าคอยดูดซับความเจ็บป่วยให้มาอยู่ในลูกน้ำเต้า และปลดปล่อยพลังงานที่ดีออกมา ส่วนน้ำเต้าทองเหลืองให้สรรพคุณทางอายุยืน แก้เคล็ดทางฮวงจุ้ยจากการทะเลาะเบาะแว้งของสามีภรรยา หากอยากให้ความรักของคุณดียิ่งขึ้น ก็ให้นำน้ำเต้าทองเหลืองแขวนไว้กับตัวหรือใส่เป็นจี้ข้อมือ หรือเอาตั้งไว้บนหัวเตียงจะทำให้สมรรถภาพกลับมาดีขึ้น ความเงางามของทองเหลืองก็จะเป็นตัวสะท้อนความโชคร้ายออกไป ส่งผลให้มีแต่ความโชคดีมีสง่าราศี ส่วนคนค้าขายพ่อค้าแม่ค้าหากนำน้ำเต้าติดตัวไว้ จะเป็นการดึงดูดเงินทองเข้าร้าน เพราะน้ำเต้าถือเป็นของดีเป็นสัญลักษณ์แห่งการดึงดูด และปลดปล่อยแต่สิ่งดีๆออกมาแต่ผู้บูชา เมื่อนำมาบูชาด้วยความศรัทธาพลังแห่งโชคดีและทรัพย์สินเงินทอง ย่อมเพิ่มพูนขึ้นได้เป็นที่น่าอัศจรรย์สำหรับสิ่งที่อยู่ในน้ำเต้าตามที่อาจารย์พลได้กล่าวไว้คือ แผ่นทองม้วนเป็นตะกรุด ลูกอมด้านในจานอักขระพระคาถาเงินล้าน มิเตพาหุหติ ของพระเดชพระคุณ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆในด้านลาภสักการะ ท่านอาจารย์พลได้บอกเล่าเป็นเกร็ดความรู้ในการใช้คาถาด้วยว่า สมัยที่สร้างอุทยานพระฤาษีใหม่ๆ ตัวท่านได้ใช้คาถาบทนี้สวดทุกวัน จนสามารถสร้างอุทยานได้แล้วเสร็จไม่ติดไม่ขัดสร้างบารมีได้อย่างต่อเนื่อง บางครั้งเป็นเหตุทำให้ฝืดเคือง พอภาวนาก็คล่องตัวดี ประวัติคาถาคัดมาจากบางส่วน ประมวลจดหมายจากหลวงพ่อในหนังสือ ลูกศิษย์บันทึกพิเศษ หน้า 50 มีดังนี้ มิเตพาหุหติ เป็นคาถาเงินล้านมียักษ์ตนหนึ่ง นำความจากท้าวเวสสุวรรณนำคาถาบทหนึ่ง เป็นของพระกัสสปะสัมพพุทธเจ้า สวดภาวนาทุกวันจะมีอำนาจเหตุร้ายไม่เกิด จะเป็นมหาลาภนำมาสวดก่อนคาถาพระปัจเจกให้นึกขอกับท่านสมเด็จพระกัสสปะสัมมาพุทธเจ้าและท้าวเวสสุวรรณถึงจะมีผล ขอบคุณที่มาของข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ คมชัดลึก.